อุ้ย เออ เฉียบล้มหนึ่ง โอ้หมดตี้ หัว โอ้ล้มไปหนึ่งดิ เพื่อนล้มเพื่อนล้มอีกอ้าวตายเอาเสียชีวิตหมดตี้
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
สวัสดีครับน้องๆทำไมกล้องมันสูงจังเลยวะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง YuttJung เลยครับอืมนั่นแหละสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกมเกม Free Fire นะครับวันนี้ก็มี skin ปืนใหม่เข้ามานะครับเอ้ยไม่ใช่ skin ปืนใหม่เก่าแล้วนะครับแต่ดูค่า stat มาเลยครับดูความสวยก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็ อัตราการยิงบวกสองแล้วครับอืมแล้วก็ลบ magazine ลงหนึ่งก็ไม่เป็นปัญหากับเราอยู่แล้วนะอืม มาครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นกันดูนะว่ามันจะโหดแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์ด้วยไปละ เข้าในเกมกันเลย เอาละครับก็เข้าสู่เกมกันเป็นที่เรียบร้อยพี่ก็จะลงกริมาสกรินะครับอืมนั่นแหละพี่มาคนเดียวนะตอนนี้ลงสองหนึ่ง ยังไม่อยากจะลงสี่หนึ่งครับน้องๆ พี่ยังเล่นกากอยู่นะน้องๆน้องๆเข้าใจพี่บ้าง เฮ้ยปืนอะไรวะฟาร์มาสไอ้เหี้ย เกินไปเฮ้ยสกาไม่ใช่ฟาร์มาสอุ้ย เออ อะไรล่ะอะไรล่ะวิ่งใส่หลังเหรอเดี๋ยวจัดให้วีน เดี๋ยวจัดให้ อย่าอย่าอย่าทะลึ่งไอสัตว์ทะลึ่งหน้านะมึงอ่ะ เดี๋ยวกูจัดให้เลย อาจจะกระตุกนะครับนะเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยเครื่องผมมันก็ร้อนนะมันก็เลยกระตุก อืมนั่นแหละ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว ด้านหน้ามีหนึ่งตัวนะ มันกำลังจะมาเก็บของหรือเปล่า เฉียบเฉียบ เฉียบล้มหนึ่ง โอ้หมดตี้ โหดเกิน ไงล่ะหมดตี้อะน้องอืมอุ้ยอุ้ยขวาขวาขวามา อยู่ไหนวะ อ๋อลงเขาแล้วน้อง โอ้ดูความรัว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  มันมีเอ้ยยังดีนะหลบทัน ลง ลง เขาเหรอน้องลง ลงเขาซ้ำ เอากระสุนหมดไอ้เหี้ย โอ้ เหี้ยจัดกระสุนหมดน้องๆ ลากหัว โอ้โหเข้าหัวหนึ่งดอกไม่แตก เฮ้ยเกือบไม่แตก โอ้โหสองร้อยเมตร อืมเดี๋ยวเล่นก่อสร้างกันเลยเจาะเกาะเนี่ยเฮ้ย อยู่บ้านแอล บ้านแอลหรือเปล่าวะน่าใช่นะ ผมอาจจะไม่ค่อยได้มองกล้องนะทุกคนตั้งใจเล่น มาเลยครับ เฮ้ย อยู่ไม่ก็ซ้ายละเอ้ย เอ้ยอยู่ไหนวะ คนแน่นั่นหรือเปล่าคนหอ ใช่ไหมวะ ไปเรารีบวิ่งไปต้นไม้กัน อย่ายิงนะอย่านะ อย่านะไอ้สอง ใช่ไหมวะ ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งวิ่งลงมาทำไม อยู่บนนั้นแหละดีแล้วลงมาทำไม โอ้โหเย่เย่ไป ไปรุดของ เฮ้ยเสียงอะไรวะตุ้มตุ้ม เล่นปืนระเบิดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยโกงนะเฮ้ยเกินไป โกงนะเฮ้ยเล่นแบบเนี้ย มันอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยหมดเมืองแล้วอืม ห้าคิวเองวันนี้ต้องสิบคิวให้ได้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะพาเอาสิบคิวนะครับอืม อ๋อ มันจะไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย วงยังใหญ่อยู่เลย อุ๊ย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 ตั้งไอวอลไม่ติด ก็ตั้งไอวอลไม่ติด เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ในบ้านกัน เข้าไปซุ่มในบ้านดีกว่า เอ้ยมียิงอะไรปุ้มปุ้งมาวะ เฮ้ยเฮ้ยสองตัวหรือเปล่า หนึ่งบ้องหนึ่งบ้องสองตัวว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตีเสียกว่ะ ทะลึ่งบ้องนะเฮ้ย ทะลึ่งบ้องนะ เอาตายเฉย หาทางอ้อมก่อน ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ไหว มันมาสองตัว โอ้ยอุ้ยอุ้ยหลังหลังหลังมา โอ้โหเกิน โดนลุมมาเกินไป อุ้ยอุ้ยหลังหลังยายาอุ้ยเจ็บ โอ้โหเกิน โหมาแต่ไหนเนี่ย พอกูอยากเจอเนี่ยไม่เจอนะ อ้าวหัวแตก อ้าว อ้าวแตก เพื่อนแตกไปดี เดี๋ยวกระสุนหมดวะทุกคน กระสุนหมดว่ะ เอ อาร์ หมด มี เอ อาร์ ไหมวะ โอ้โหน้องๆ โอ้โหตายกระสุนหมด จบแล้ว เพื่อนมันน่าจะหนีหนีแล้วมั้งผมว่า ยังไม่หนีอีกโอ้โหเกินไป ไปพวกเกินไป อุ้ยอุ้ยโอ้ย YouTube เด้ง อุ้ยหลังหลังหลังก็มี เกิน กูโยนคืนบ้างดิ โยนคืนดิ กูโยนคืนบ้างดิ อย่าอย่าอย่าทะลึ่งหน้าไอ้ น้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขวามาขวามา เฮ้ย น้อง ใจเย็นหน่อยน้อง ใจ นึกว่าโดนยิงไปละ มีวอลไหมเนี่ย ไม่มีด้วย เดี๋ยว เล่นลูกซองอะไรดีวะ อ่ะซองนี้ก็ได้อ่ะ งัดหน่อยเว้ย ไม่มีไอวอลด้วยจบแล้ว รีบไปนะเพราะว่ามันอยู่กันสองคน มันอยู่ อุ้ยอุ้ยหลังหลังกูว่าแล้ว อุ้ยติดหัว โอ้ล้มไปหนึ่งดิ เพื่อนล้มเพื่อนล้มดิอ้าวตายเอาเสียชีวิตหมดตี้ <laughs> เพื่อนมันโดนหมอกตายนะทุกคน พอดีอีกหนึ่งตัวมันล้มนะหมดตี้เลย อุ้ยอุ้ยหลังหลังอุ้ยหลังหลัง ทะลึ่งบ้องทะลึ่งบ้อง ทะลึ่งบ้องทะลึ่งบ้อง อืม อือฮึ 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 คนนะอืม ยิงส่งท้ายด้วย เนี่ยอ่าจำชื่อพี่ไว้น้อง จำชื่อพี่ไว้ ดี เอ็ม โนบิตะอืมทำไมหรอ <laughs> เอาละครับน้องๆสำหรับคลิปนี้จบกันเพียงเท่านี้นะก็พี่ก็ไปโชว์ความโหดให้ดูนะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งพี่ด้วยนะ ขอลาไปก่อนครับติดตามคลิปใหม่ได้ทุกวันเลยไปบาย